สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ตามที่ได้บอกไว้นะครับ วันนี้พามารีวิวเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก Lenovoideapad สาม Slim สาม นะครับผมนะ รุ่นจอ สิบห้า นิ้วนะครับผมนะ โดยตัวนี้เนี่ยจริงๆถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นของตัวรุ่นนี้นะครับผมนะ โดยสเปคก็เลยดีกว่า สเปคตัวนี้จะเป็น Ryzen สาม นะครับผมนะ ห้าสามศูนย์ศูนย์ ยู นะครับผมนะ โดยตัวนี้จะได้ Storage เป็น เอส เอส ดี แบบ เอ็ม ทู นะครับผมนะ เป็น สองห้าหก กิกนะครับผมนะ กับ แรม อีก สี่ กิก แล้วก็ Windows สิบเอ็ด ติดเครื่องมาเลยนะครับ แต่ว่าถ้ามีมันจะมีตัวสูงกว่านี้ที่เป็นตัวแรมแปดกับ storage สองห้าหก เอ้ยไม่ใช่สองหก ห้าหนึ่งสองครับผมนะ เป็นแรมแปดกับ ห้าหนึ่งสอง ซึ่งตัวนั้นเนี่ย เอ่อจะราคาประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปดพัน นี่แหละ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ แต่ว่าตัวนี้จะราคา หมื่นห้าพัน นะครับผมนะ มาดูที่ตัวเครื่องกันก่อนเลยดีกว่า นี่ สวยไหม เป็นไง สวยไหม สวยป่ะ อันนี้มันห้องผมมันเป็นสีเขียวอะสีมันก็เลยเพี้ยนไปด้วย แต่ว่าตัวจริงมันสีสวยนะ เป็นสีเทานะฮะ ความบางก็ น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะ คือตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเดิมๆมาเนี่ยไม่ถึงสองโลนะครับ แต่ว่าประมาณประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด โล แต่ว่านี่ผมอัพ เอ่อ เพิ่มฮาร์ดดิสก์ เพิ่มแรมไปนะครับ มันก็เลยนั่นแหละ ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึง คือน้ำหนักน่าจะประมาณสองโลแล้วแหละตอนเนี้ย นะฮะ แล้วก็เรื่องพอร์ตการเชื่อมต่อนะ พอร์ตการเชื่อมต่อ ผมชอบอันนี้มากเลยอะ การ์ด เอส ดี card อะ นี่เห็นไหม เอาเข้าใกล้ไม่ได้ฮะกล้องตัวนี้ เนี่ย เอส ดี card คือผมเป็นคนถ่ายรูปไง เพราะฉะนั้นผมต้องเอาถอดการ์ดเสียบอยู่แล้ว ซึ่งผมก็ไม่ต้องหา card reader แล้วไง แต่ทีนี้ที่ผมไม่ชอบเลยคือ ยู เอส บี port นะครับ ยู เอส บี มันมีแค่เนี่ยหนึ่ง อันนี้สอง หมดแล้วนะครับ แล้วก็ไอช่องเล็กๆเนี่ยผมไม่รู้ว่าคืออะไร มันใช่ Thunderbolt ไหม อันนี้ผมไม่รู้นะ แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็แจ็ค สามจุดห้า นะครับ เนี่ยสายชาร์จ ตัวแค่นี้เอง เทียบกับมือถือผม เนี่ยมือถือผมมือถือหกนิ้ว โอ้โห มิดอะ มิดเลยอะ <laughs> คือตัวเล็กมากอะสายชาร์จอะคือผมชอบมากเลยอะ อีกหนึ่งอย่างที่เจ๋งของเจ้าตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ มันมีสแกนนิ้วฮะ อ่ะ มันมีสแกนนิ้ว แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะมี มันจะเป็นพลาสติกชิ้นเล็กๆที่เอาไว้เลื่อนเปิดปิดกล้องได้ฮะ เนี่ย เปิดปิดกล้อง เดี๋ยวขอเปิดแคมรา กำไม่ได้ต่อคีย์บอร์ดเอาไว้อีก อ่า โอเค แคม เมรา โอเค นี่นะฮะ Hello เนี่ย เนี่ย พอเรากดปิดปุ๊บมันก็จะปิด พอเราเปิดพลาสติกตรงนี้ปุ๊บ อ่า เปิดแล้วนะครับผมนะ สวัสดีครับ นี่คืองานวิดีโอกล้องหน้าของเจ้าตัว IdeaPad สาม Slim สาม นะครับ เป็นไง โอเคไหมนะครับ ผมว่าโอเคดีเลยนะ เนี่ยดูความความ delay ความความลื่นความอะไร ไม่ได้ถึงกับไม่ได้ดีระดับพวกโทรศัพท์มือถือนะ หรือว่าพวกเว็บพวกเว็บแคมแยกแบบพวกเว็บแคมต่อแยก แต่ผมมองว่ามันผมว่ามันใกล้เคียงกับตัวเว็บแคมราคาร้อยกว่าบาทนะครับ ประมาณหลักร้อยกว่าบาทที่ผมเคยใช้เลยนะครับผมนะ ซึ่งผมมองว่าระดับนี้โอเคแล้วแหละสำหรับการแบบ เอ่อเข้ามีตเข้าประชุมออนไลน์อะไรเงี้ยผมว่าโอเคแล้วนะครับผมนะ การใช้งานนะผมนะมัลติมีเดียนี่แทบจะปล่อยผ่านได้เลยนะครับผมนะคือใช้งานได้สบายมากๆเลยนะครับผมนะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อมาแล้วคุณไม่ได้อัพแรมเพิ่ม หรือคุณไม่ได้ซื้อตัวรุ่นที่เป็นแปดกิกเนี่ยแล้วคุณซื้อมาเนี่ยผมมองว่าการเปิดหลายๆแอปหรือหลายๆโปรแกรมพร้อมกันเนี่ยอาจจะไม่ตอบโจทย์เท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเดิมๆแรมมันมาแค่สี่กิกะไบต์เท่านั้นเองนะครับซึ่งตัวนี้ผมได้อัพเพิ่มเป็น สิบสองกิกะไบต์แล้วคือผมเพิ่มเข้าไปอีกแปดกิกนะครับผมนะการใช้งานเล่นเกมนะผมนะการเล่นเกมผมได้ทดสอบเล่นไปหลายเกมประมาณหนึ่งเลยแหละคือผมไม่ได้เล่นเกมเยอะแต่ว่า ก็ลองเล่นเท่าที่หลายๆคนน่าจะเล่นกัน Genshin Impact Genshin Impact นี้เล่นได้สบายนะผมนะ Genshin Impact นี้เล่นได้สบายมากๆ Setting เนี่ยผมเซตทุกอย่างตามหมดแต่ว่าภาพเนี่ยยังคงไว้ที่ Full เอช ดี นะครับผมนะก็เราต้องเข้าใจว่ามันเป็น Vega หก ก็คือมันไม่ได้การ์ดต่อการ์ดจอตัวแรงอะไรมากนะผมนะ ทีนี้ Valorant Valorant เล่นได้ไหม Valorant แรงเลยครับ Valorant frame rate พุ่งไปเป็นร้อยนะครับผมนะแต่ว่าก็มีลดมาประมาณ แปดสิบเก้าสิบ บ้างนะครับผมนะก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับผมในวิดีโอตัวนี้นะครับผมนะก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยกว่านะผมจะอยู่ปกติอยู่ประมาณร้อยกว่า แต่ว่าถ้าเกิดเจอฉากบุกหรือว่าเออเราเจออะไรที่มันหนักๆเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ นะครับผมนะก็จะตกมาประมาณหนึ่งเลยนะครับผมนะ Apex Legends Apex Legends อย่างที่เห็นเนี่ยคือไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่นะผมนะแต่ว่าถ้าถามว่าเล่นได้ไหมผมส่วนตัวผมเองอะผมเล่นได้นะแต่ถ้าเกิดหลายๆคนที่อาจจะทน suffer ไม่ไหวก็ผมก็แนะนำว่าถ้าจะเล่นเกม Apex เนี่ยไปโน้ตบุ๊กตัวที่แรงกว่านี้ดีกว่านะครับตัวนี้มันเล่นไม่ไหวหรอกหกสิบเฟรมอะซึ่งอย่างในวิดีโอตัวนี้เนี่ยในภาพเนี่ยผมปรับทุกอย่างต่ำสุดนะครับผมนะแล้วเอา resolution เนี่ยลงมาที่ เจ็ดสองศูนย์ พี ครับผมนะคือคือเหลือแค่ เอช ดี แล้วอะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะผมนะก็สำหรับผมเนี่ยเล่นได้สบายนะครับ ทีนี้ตัว แอล ดี Player แอล ดี Player สำหรับพวกเกม Emulator ก็อย่างที่เห็นเนี่ยครับผมเนี่ยผมเล่นให้ดูเลย ผมเข้า Black Desert อ่า Mobile เนี่ยสอง ไอ ดี นะครับ ไอ ดี หนึ่งเป็นเซิร์ฟไทย ไอ ดี หนึ่งเป็นเซิร์ฟเกาหลีครับผมนะก็คือเข้าพร้อมกันสอง ไอ ดี เลยก็เล่นได้นะครับผมนะ ประมาณนี้นะผมนะเป็นไงบ้างกับการเล่นเกมของเจ้าตัว IdeaPad สาม Slim สาม ซึ่งผมมองว่าดีเลยนะ ก็คือด้วยความที่ ตัวนี้เนี่ยอย่างที่เราเห็นรูปลักษณ์ไปว่ามันเป็นรูปลักษณ์ที่ค่อนข้างสวยนะครับผมนะดังนั้นเนี่ยด้วยความที่มันสวยและค่อนข้างบางเนี่ยน้ำหนักเบาเนี่ยมันจะไม่เหมาะกับการเล่นเกมนะครับผมนะโดยส่วนใหญ่นะแต่ว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยก็อย่างที่เห็นว่ามันสามารถเล่นได้ประมาณหนึ่งเลยรองรับการเล่นเกมได้ประมาณหนึ่งเลยนะผมนะเพราะว่าโดยการ์ดจอ Vega หกของเขานั่นเองนะครับผมนะซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยผมต้องบอกว่าถึงแม้ ซี พี ยู จะเป็น ซี พี ยู รุ่น U เนี่ยมันก็ยังถือว่าแรงอยู่นะอย่างผมได้ลองใช้ไอตัว Radeon Software ของเขาเนี่ย เปิดดูเนี่ยก็จะพบว่า สำหรับ Apex Legends ที่มันเล่นไม่ไหวเนี่ยจริงๆมันไม่ไหวที่การ์ดจอนะครับผมนะแต่ว่าตัว ซี พี ยู เนี่ยโอเคแล้วนะครับผมนะ โอเค ก็เท่านี้แล้วกันเนาะสำหรับการรีวิวเจ้าตัวโน้ตบุ๊ก IdeaPad สาม Slim สาม นะครับผมนะก็มันจะมีหนึ่งเรื่องที่ผมไม่ได้พูดไปก็คือเรื่องของการพกพานอกสถานที่นะครับผมนะแบตอยู่ได้นานไหมอะไรเงี้ยผมไม่ได้ทดสอบเลยครับผมต้องขออภัยจริงๆแต่ว่าผมเชื่อว่าอยู่ได้เกินสี่ชั่วโมงแน่นอนด้วยความที่ว่า ซี พี ยู อ่ะมันเป็น ซี พี ยู รุ่นซีรีส์ U นะครับผมนะ อย่างตัวเก่าผมที่เป็นเอ่อ ASUS ที ยู เอฟ ตัวนั้นเนี่ยเป็น Ryzen เจ็ด สามเจ็ดห้าศูนย์ เอช นะครับผมนะเป็นซีรีส์ H เลยนะแต่ว่าไม่เสียบสายชาร์จเนี่ยอยู่ได้ประมาณสองชั่วโมงกว่าเลยนะครับแล้วว่าตัวนี้เนี่ยเป็นแค่ Ryzen สาม แถมยังเป็นซีรีส์ U อีกแล้วเป็นตัวที่เป็นเอ่อเจ็ดนาโนเมตรด้วยเนี่ยผมมองว่าน่าจะอยู่ได้เกินสี่ชั่วโมงแน่ๆล่ะนะครับผมนะสำหรับการไม่ต่อแบตนะครับแต่นี่ก็คือใช้งานทั่วไปนะไม่ได้นับที่เล่นเกมนะนะครับผมนะ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะสำหรับท่านใดที่ชื่นชอบเจ้าตัวโน้ตบุ๊กตัวนี้เนี่ยก็ลองไปหาซื้อหามาใช้กันดูนะครับผมนะผมชื่นชอบมากเลยส่วนตัวนะครับผมนะ สำหรับท่านใดที่ชอบคลิปนี้ครับผมนะอย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะสำหรับนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ